บายดีพี่น้องยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าเหรอ <laughs> โอ้ยแม่หมอนเนี่ยทั้งเป็นบ้าเลย ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงเด้อ ถ่ายบรรยากาศยามแลงๆ อากาศสดใสดีอากาศเย็นยามมื้อแลง บรรยากาศยามแลง มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่หมอนก็บ่มีหยัง บ่ฮู้สิไปทางใดบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ได้แต่ถ่ายเดิมๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละ ให้พ่อเปิดเข้านายแม่หมอนเด้อพ่อเบื่อพ่อนี้ปะแม่เด้อ ผู้ใดก็ได้ เอฟ ซี ลูกหลานหมู่เพื่อน น้องนุ่งเนาะ อยู่ข้างๆนี่เด้อข้างๆแม่หมอนนี่เด้อ มื้อนี้แดดร้อนเด้อมื้อนี้นะ นี่บดแล้วเย็นอากาศเย็นแล้วร้อนก็แม่หมอนก็ลงมานอนอยู่ในตูบนี่แหละ กระต๊อบอันนี้แหละ ร้อนมื้อนี้ร้อนแห้งเลยลงมานอนในตูบ บ่มีหยัง แล้วก็ถ่ายถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ในสิเฮ็ด มีแนวสิเฮ็ดมีทางไปหมอนก็ได้โควิดพี่น้องเอ้ยยังขยะแต่โควิดนี่แล้วมันสิหายอยู่บ่ล่ะ มันสิดีอยู่บ่ล่ะโควิดนี่ หึ บอนสี ก็จะว่าเป็นราคาบอนสีนี่ ตัวลำสีอิดๆนี่เป็นราคาค่ะว่า เห็นเขาว่าต้นหนึ่งเท่าไหร่แปดพันบาทของเขาจะว่า คันต้นอิดลำมันอิด ลำมันนี่สีสีอิดนี่นั่นนี่บ่ ลำอิดบ่อันนี้เด้ลำอิดนี่ นั่นบ่ แต่จักสิเอาผุ่นหยังใส่มันเนาะไอ้มอนก็บ่ฮู้ ใส่ผุ่นหยัง มันจังสิงามคือของเขาเจ้าใบใหญ่ๆอะนะ ไอ้มอนก็บ่จักแนว โอ้โหใส่ฝุ่นมักนาวเขาว่าใส่น้ำมักนาวแม่มอนก็เอามักนาวมาหด <coughs> เห็นเขาบอกมาว่าใส่น้ำมักนาวเด้อบอนสีมันงามก็จะว่าแม่มอนเห็นบ่เห็นบ่ มักนาวแม่มอน จักเป็นหยังมันหล่นพี่น้องมัน สุกแล้วก็หล่นสุกแล้วก็หล่น มักนาวสี ถ้าไอ้น้อยหด นานผักบ่มน้ำเมียน รอถ่าผักไงแล้วก็สิได้บง สิได้บงผัก งานผักแม่หมอนกัน ปลูกสำนี่แหละปลูกหลายกะ ไปกินพ่อเท่าไรมาปีกายแม่หมอนปลูกนะ ให้มีแต่ลกให้คนเบิดบอกคนเฮือนใกล้เนี่ยมาลกเอาไปกิน เสียดายมันก็แก่ถิ่มซื่อๆเนาะคนบ่ให้คนมากินก็ บ่ได้ค้ำได้ขายหยังดอกแม่หมอนนะปลูกอิหยังก็ได้ แจกคน เขาบ่มีเขามากินหมักแตงคือกัน กายก็ปลูกหมักแตงหน่อยนะ แต่เขามาปิดกิน ซั่นมันก็แก่ซื่อๆ นั่น ไก่แม่หมอนใหญ่เลยเด้อผู้น้อยตัวนี้ ใหญ่เลย น้ำผักกาดหินผักกาดส้มสิบงผักตัวนี้แหละ ใหญ่เราลกผักกาดตัวนี้แหละเอามาบง ผักเทียมกันนั่นแหละ หมากหุ่ง หุ่งแม่มอน สบายดี
สบายดีพี่น้อง พักก่อน
โทษผัก นี่ผักกระเทียม ในหอมป้อมในหวานสนำในน้ำผักกระเทียมนี่ก็ได้ แตกเลยหอมป้อม นี่ หอมป้อมแหละอันนี้มีแต่เบี้ยหอมป้อมแหละ มันเค็ม ขายบรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ลูกสาวข่อย <laughs> ลูกสาวอีแม่ล้างถ้วย เลิกโรงเรียนมายามมื้อแลงเวียกเพิ่นก็ล้างถ้วย นึ่งข้าวแล้วลูก นึ่งข้าวเวียกเพิ่นล้างหม้อข้าวแล้วก็ล้างถ้วย ขิงยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เวียกของ นางขิง โอ้ยหมักเพชรนี่ก็ สุกแล้วเนาะ ก็พอได้เก็บกินอยู่ได้หมักเพชรนี่ก็ บรรยากาศยามแลง ผักคะกะปลูกน้ำกับบ่ทันนะพี่น้องแม่หมอนเก็บกินตลอด ผักคะกกเดียวอันนี้แหละ แล้วมากระถินแม่หมอนต้นน้อยๆหนึ่ง กินตลอด กระถิน มากระถินบ้านนะนะ กระถินน้อย แซ่บกระถินน้อยกระถินบ้าน หมากกระถินพันธุ์กินนั่น ผู้บ่ถือในพิษพยาธิ กินแล้วปวดโต บรรยากาศยามมื้อแลง พาให้พี่ให้น้อง เบิ่ง ต้นกล้วยแม่มอนก็ใหญ่เลยเด้ จักจักสิเป็นกล้วยหยังไดคันว่า คันว่ากล้วยสุกเขียวบ่คือสิต้นสูงแท้เนาะพี่น้องเนาะ งามงามต้นสูงมันงาม แต่มันสิเป็นกล้วยหยังยังบ่เห็นออกปีอยู่นี่ ต้นใหญ่ใหญ่ต้นใหญ่ต้นสูง บ่ฮู้ว่าสิเป็นกล้วยหยังนี่ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเป็นหมากเพิ่นเลยจั่งสิฮู้ แท่งน้ำเพิ่นนั่งตู้อันนี้ จะเปิดเทื่อละเทื่อก็เอาเต็มแท่งอันนี้แหละ เต็มแท่งในแม่มอนเอาน้ำแปดสิบบาท เศร้าพันกีบพี่น้อง แต่ละเทื่อเพิ่นก็ใส่ สามสี่มื้อหมด เอาเทื่อนึง ข้างทางหลังบ้าน บัดขี้แรกว่าสิได้เทกัน สิเทซานทางหลังนี่ก็เลยบ่ได้เท บ่มีเงินน่ะก็เลยจบ <laughs> เลยบ่ได้เทจ้อย เกลือไก่ก็เด้อเกลือไก่กันจุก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  ขิงล้างถ้วย แล้วข้าวสารมาเกลือไก่ก่อน นี่ก็หนึ่งเข่าขิงหนึ่งเข่าข้างหม้อเข่า ขึ้นอายแล้วข้าวเดียวหนึ่งเข่าก็ สุกไว้บายอีเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเดียวหนึ่งขึ้นอายแล้ว แล้วก็ข้างหนึ่งนี่ จุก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  จุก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  ไปใส่หมดเลยเนาะไก่นี่ จุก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 เอาเอา กิน สองตัวจะไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวน้ำใส่หม้อ ล้างถ้วย มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วยังอีกตัวหนึ่งยังแม่ขาวจุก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  ล้างให้พี่น้อง ล้างเอาน้ำใหม่เปิดน้ำใหม่ใส่ สองมือเสร็จล้างสองมือล้างเท่าหนึ่งสองมือล้างเท่าหนึ่งให้ ดอกไม้ข้างหน้าบ้าน ดอกเศรษฐี ด้วยดอกเศรษฐีดอกเศรษฐี ดอกอันนี้พี่น้องเอิ้นว่าดอกอุไรบ่ เห็นลูกลูกลูก บอกมาว่าดอกอุไรแม่มอนบ่แม่นดอกอัน ญี่ปุ่นแม่มอนเพิ่นเอิ้นดอกญี่ปุ่น งั้นว่าดอกอุไรก็งามเนาะ อืมแม่มอนบ่จักเอิ้นผู้เอิ้น งามงาม สวยเขาเขาสุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยไอ้คู่อยู่มาที่มันบอกเพื่อนนะ
เขาสุกแล้วเอ้ย กระปูข่อยตายแล้วบ่จักเนาะเอาออกมาให้แม่เบิ่งดูฮะ
มีตัวตายอยู่ของตัวนึง
เอาออกมาดูคิง กระปูแม่นะ เลยพี่น้อง แม่หมอซื้อกระปูหมูเสานี่ สิบพันกีบสี่สิบบาทเด้อแม่หมอจะขัวกินแรง กระปูหน้า สิขัวกินหมูแรง
อีกสอบหนึ่ง
เปิดน้ำใส่ไห เปิดใส่ในนี่แหละนี่เลย น้ำไม่ม้วนเลยจากจ้า อึดมาก
เราคิดสอบได้หมดต่อมาเลย
น้ำอึดโตมาผีเลยสบาย
ไปถึงพอ ไม่รอมันเปื่อนมันเปื่อนไม่ใช่ที่
อ้าวคลิปนี้กับบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายมอนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บาย